Let's go. Yeah. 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 Yo, V I P, let's kick it. Abel Beat.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหอหรรษา
หอหรรษา แน่นอนครับหนึ่งรายการดีๆนะฮะ
อืม
ครึ่งชั่วโมงที่จะทำให้คุณผู้ชายทุกคนมีความสุขสุขสมอย่างแน่นอน
ใช่แล้วนะคะ และแน่นอนค่ะว่า สามสิบ นาทีต่อจากนี้ไปนะคะ ความสงสัยของคุณผู้ชายจะหมดไปนะคะ ว่าไอ้ห้องสี่เหลี่ยมๆของสาวสวยนะคะ ที่เราเรียกว่าพริตตี้นั้นเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ
ครับ ครับ
จะแอบจะซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าใต้เตียงนะ
เอ อ เรายินดีที่จะพาไปลื้อไปค้นไปดูทุกซอกทุกมุมทุกหลืบนะครับให้กับคุณผู้ชายทุกคน
เออ
วันนี้อยู่กับคิวแล้วก็ปีใหม่ครับ ตอนนี้นี่เรามา
จะไปไหน
อยู่แถวเอ่อย่าน
เรียบทางด่วน
เลียบทางด่วนรามอินทรา
ใช่แล้ว
นะฮะวันนี้ครับเราก็ได้นัดน้องพริตตี้สาวสวยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนตอนของเราตลอดธีมเนี่ยนะฮะก็เป็นพริตตี้ episode อยู่แล้ว แต่จะเป็นน้องที่มีชื่อว่าอะไรหน้าตาจะเป็นอย่างไรหุ่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ เฮ้ย เขาบอกว่าสูงยาวเขาดีขาว
เออ คือเป็นแบบ
ปากแดง
พวก แฟชั่นสมัยก่อนเลยขาวสวยหมวยเอ็ก
ใช่ เสื้อแดงด้วย
ดัดฟันอะไรอย่างเงี้ย
แอบรู้มาเสื้อแดงด้วย
โอ๊ยไม่ไหวแล้วเว้ยไปดีกว่า
อ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ผมชื่อ
ะ
ะ
คิวครับ
ชื่อปีใหม่นะคะ
ใช่แล้วครับที่เราคุยกันไว้ที่จะมาขอเปิดห้องบิวตี้อะครับ
ค่ะ
อืม จ้ะ
ค่ะโอเค
มึง บิวตี้ถึงก็เหวอฮะเออ
ค่ะ โอเค
เปิดเปิดขอเปิดห้องเป็นคนเปิดเผยไหมครับ
เปิดเผยค่ะ
เอาเงี้ยผมช่วยหน่อยค่าน้ำค่าไฟสำหรับการขึ้นไปเปิดห้องครับนี่คือธรรมเนียมของรายการหอหรรษานะ
อืม
ค่ะ
ครับผมเราจะช่วยบิวตี้ทั้งหมดห้าร้อยบาทบิวตี้โอเคไหมฮะ
ค่ะ โอเคค่ะสักหมื่นห้าก็ดีนะ
โอ้โหหมื่นห้า
อ๋อ
นี่กะเอาค่าเช่าห้องทั้งเดือนเลยนะ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมใส่กระเป๋าให้
ค่ะ ลึกๆนะคะ
นะฮะ ต้องเอียงหน่อยครับอ่าเออเออเดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวจะได้เป็นหลักฐานว่าเราให้ตังค์กันจริงๆไม่ได้โกหกครับ
อืม
โอเค
ค่ะ
โอเคครับเชิญครับบิวตี้ครับ
ค่ะซื้อข้างในเลยค่ะ
เข้าไปข้างในกันดีกว่า
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องของ Beauty เรียบร้อยแล้วนะคะ เทปนี้โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเทปที่พิเศษมากๆเลยนะตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วบรรยากาศโอ้โหร่มรื่นดูดีเหมือนอยู่ในโรงแรม
ครับ ใช่ ถูกต้องครับเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปนะฮะสำหรับเทปนี้ครับกับ
อ่า
Pretty Episode ของเราเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองของเราเนี่ยนะครับก็รู้กันอยู่แล้วว่าเกิดนะครับน้ำท่วมเนี่ยนะฮะหรือว่าอุทกภัยนั่นเองครับบิวตี้เนี่ยเขาย้ายออกมาเขาประสบภัยนะครับแต่พอดีเราติดต่อไปด้วยความที่เป็นสปิริตเป็นนักแสดงเป็น
ค่ะ อืม จ้ะ ใช่แล้ว อืม
โอ้
พริตตี้เราต้องให้สัมภาษณ์กับคุณผู้ชม
เขาเขินพี่คิวหมดแล้ว
บิวตี้ขำ บิวตี้บิวตี้บ้านอยู่ไหนครับ
สะพานใหม่ค่ะ
บ้านโอ้โหสายไหมอะนะ
ใช่ค่ะ
สะพานใหม่นี่เราย้ายออกมานานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งแล้วแล้วได้กลับไปดูบ้านบ้างไหมฮะ
ไม่เลยค่ะ
โอ้โหเป็นคนรักบ้านออกเข้าไปไม่ได้นะน้ำยังสูงอยู่ใช่ไหมครับ
เข้าไปไม่ได้อ่ะ <laughs> สูงอยู่ค่ะใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรียกได้ว่ามีเรื่องให้มาพูดคุยกันเยอะแยะมากมายแต่ว่าไปรอติดตามชมกันดีกว่าในช่วงห้าสอง
เออ ฮะ
แล้วไม่ใช่ค่ะค่ะ
ว้ายไม่ใช่ ตู้เย็นถ้าใครตระหนักใช่ไหมคะ
ชุดนอนอันนี้ชุดนอนนะฮะ บางมากเลยอ่ะ